สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
นะครับว่าไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะต้องทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ หรือมีการพิจารณา รายงานกรรมาธิการนิรโทษกรรมเนี่ยไม่แล้วเสร็จในสมัยประชุมนี้ นะครับ เพราะสุดท้ายมีร่างกฎหมายจ่ออยู่แล้วในสมัยประชุมหน้าแน่นอน เริ่มต้นมาสมัยประชุมหน้าอยู่เป็นร่างกฎหมายฉบับที่ 6 ที่อดีตพรรคก้าวไกลเคยเสนอ นะครับ แล้วก็ต้องถูกมาพิจารณาพร้อมกับอีก 3 ร่างนิรโทษกรรมที่เสนอไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ช้าไปสัปดาห์หนึ่งหรือช้าไปเป็นหลายสัปดาห์หลังจากนี้ จะยิ่งทำให้สิ่งที่รัฐบาลเอง บอกว่าต้องการให้ตกผลึกกันเนี่ย นะครับ ให้โดยเฉพาะ ฝั่งรัฐบาลตกผลึกเพื่อที่จะมีร่างกฎหมายของรัฐบาลเองเนี่ยยิ่งล่าช้าออกไป
อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตุลาธนในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแถลงถึงกรณีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งปิดการประชุมสภาระหว่างพิจารณารายงานร่างพรบนิรโทษกรรมว่าการพิจารณาจะเสร็จในวันนี้ เพื่อให้สภาได้พิจารณางานอื่นที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นตนเข้าใจว่าได้มีการพูดคุยกันว่ามีการเสนอญัตติด่วน เรื่องกรณีคดีไอคอนเข้าสู่การพิจารณาของสภาด้วยและวาระอื่นๆซึ่งควรจะได้เนื้องานมากที่สุดก่อนที่จะมีการปิดสมัยประชุมสภาในฐานะกรรมาธิการเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยและไม่มีเหตุผลใดที่จะปิดการประชุมสภาอย่างนี้เพราะทางกรรมาธิการแทบไม่ได้ชี้แจงอะไรเลยส่วนนายชูศักดิ์สิรินิลประธานกรรมาธิการก็พูดเกริ่นนำและภาพรวมในวงกว้างมาก นายชัยธวัชบอกว่าในฐานะกรรมาธิการเราอยากให้สสได้แสดงความเห็นมากที่สุดและกรรมาธิการจะได้ลุกขึ้นชี้แจงเนื้อหาสาระและข้อเสนอที่สำคัญเพราะอาจมีสสเข้าใจคลาดเคลื่อนตนก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชิงปิดประชุมสภาทำให้เกิดการเสียโอกาสในการผลักดันประเด็นวาระอื่นๆเข้าสู่การพิจารณาและตนไม่รู้ว่าสุดท้ายจะมีปัญหาจนไม่สามารถพิจารณารายงานของกรรมาธิการชุดนี้ให้แล้วเสร็จทันสมัยประชุมนี้หรือไม่ เพราะวันที่ 25 ตุลาคมเกิดปัญหาขึ้นมาอีกก็น่าเสียดาย แต่ไม่ว่ารายงานของกรรมาธิการชุดนี้จะผ่านการพิจารณาของสภาหรือไม่เมื่อเปิดสมัยประชุมสภามาในสมัยหน้าจะมีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมจ่อเข้าพิจารณาอยู่แล้ว 4 ฉบับโดยร่างของอดีตพรรคก้าวไกลจ่อเป็นลำดับที่ 6 อย่างไรก็ปฏิเสธไม่ได้จึงไม่เข้าใจว่าจะเตะถ่วงกันเพื่ออะไรหรือเพื่อให้ทุกพรรคร่วมรัฐบาลเอาข้อสรุปความเห็นทั้งที่สมาชิกในสภาและสาธารณะฟังแล้วไปสรุปเพื่อเสนอในร่างของตัวเองซึ่งทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ด้านนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านบอกว่าขอให้จับตาดูการประชุมสภาใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประธานสภาได้สั่งปิดประชุมก่อนเวลาที่เหมาะสมก่อนเวลาและวาระที่วิปทั้งสองฝ่ายตกลงไว้การประชุม4วันที่ผ่านมาไม่สามารถประชุมถึงวาระที่วิปทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้ซึ่งเมื่อปิดประชุมจะเป็นตัวแทนมาจากพรรคแกนนำรัฐบาลซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นใครสาเหตุมีไม่กี่ข้อหนึ่งในนั้นคือกลัวองค์ประชุมล่มกลัวประชาชนจะเห็นภาพสสฝั่งรัฐบาลอยู่ไม่ครบองค์ประชุมจนเป็นเหตุให้สภาล่ม แต่วันนี้พรรคประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยและพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าพร้อมจะโหวตนั่นแสดงว่าเราไม่ล่มองค์ประชุมแน่นอนพร้อมโหวตไม่ว่าใครเห็นพ้องหรือเห็นต่างจากรายงานฉบับนี้ให้เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยเมื่อเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยก็ส่งไปที่ครม.หากไม่เห็นด้วยก็ถือว่ารายงานตกไป นายปกรณ์วุฒิบอกว่าอีกสัญญาณที่ถูกส่งมาผ่านการปิดประชุมสภาก่อนกำหนดหลายๆครั้งคือเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลเช่นในการพิจารณาร่างพรบขนส่งทางรางเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมก็ได้ข่าวมาว่าตกลงกันไม่ได้ว่าจะให้ร่างของพรรคใดในพรรคร่วมรัฐบาลเป็นร่างหลักเช่นเดียวกับวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยและพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าพร้อมโหวตและมั่นใจว่าองค์ประชุมไม่ล่มแน่หรือเป็นเพราะพรรครัฐบาลไม่อยากให้สังคมเห็นภาพความขัดแย้งที่ส่อถึงเสถียรภาพของรัฐบาลว่างอนแง่นซึ่งสถานการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปลายรัฐบาลที่แล้วที่พรรคร่วมรัฐบาลกันเองคุยไม่รู้เรื่องไม่เห็นพ้องกันในหลายๆเรื่องจึงต้องชิงปิดประชุมหรือกลัวการประชุมล่มและญัตติด่วนที่จะเสนอจากนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจเพราะมีผู้เสียหายจำนวนมาก ทั้งนี้การชิงปิดประชุมก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เพราะการประชุมคราวหน้าก็ต้องกลับมาคุยเรื่องนี้อีก นายปกรณ์วุฒิบอกว่าแม้จะมีสสบางคนจากพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอว่าปิดการอภิปรายแต่สภาของเราได้แต่งตั้งกรรมาธิการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาถือเป็นตัวแทนของสภาให้ศึกษาในเรื่องที่เราสนใจและได้ข้อสรุปมาเรียบร้อยแล้วการอภิปรายอย่างกว้างขวางของเพื่อนสสเราควรให้เกียรติกรรมาธิการแต่กลับปิดโอกาสไม่ให้กรรมาธิการได้ชี้แจงอะไรเลยในทางสาธารณะพี่น้องประชาชนอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในบางประเด็นได้
ของอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยจ่อ หมายลำดับที่6นะครับยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ไม่ควรจะมีการเตะถ่วงการพิจารณาเรื่องนี้เพื่อให้ ทุกพรรคการเมืองรวมถึงรัฐบาลเนี่ยรีบเอาข้อสรุปความเห็นที่ทั้งสมาชิกในสภาและ สาธารณะจากสื่อมวลชนหลังที่ได้ฟังสาระสำคัญทั้งหมดแล้วของกรรมาธิการแล้วไปเสนอร่างของตัวเองมาพิจารณาพร้อมกับร่างกฎหมายอื่นๆที่จ่อจะเข้าสภาอยู่แล้วนะครับในต้นสมัยประชุมหน้าแน่นอน เนาะทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ โอเคครับ
ครับในส่วนของผมเองนะครับในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะจับตาดู การ ประชุมสภาใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ2สัปดาห์ติดแล้วนะครับทั้งพุธและวันพฤหัสที่แล้วและพุธพฤหัสนี้นะครับที่ท่านประธานสภาเนี่ยได้สั่งปิดประชุมก่อนเวลาที่เหมาะสมและจริงๆแล้วก็ก่อนเวลาก่อนวาระที่ทางวิปทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันด้วยซ้ำนะครับ4ครั้งนี้ไม่มีครั้งไหนเลยที่เราสามารถดำเนินวาระการประชุมเนี่ยไปได้เท่ากับที่วิปทั้งสองฝ่ายได้คุยกันตกลงกันในวันอังคารหรือในก่อนวันพุธนะครับ มีจริงๆมีหลายสาเหตุนะครับจริงๆถ้าเราติดตามกันตั้งแต่สภาชุดที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีท่านรองประธานที่เป็นมือปิดนะครับและมือปิดเนี่ยมักจะเป็นประธานที่เป็นตัวแทนมาจากพรรคแกนนำของรัฐบาลนะครับในชุดที่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับสาเหตุมีไม่กี่สาเหตุครับสาเหตุหนึ่งก็คือกลัวองค์ประชุมล่ม กลัวว่าจะทางประชาชนเนี่ยจะเห็นว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยอยู่กันไม่ครบองค์ประชุมและไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อได้แต่วันนี้เราก็ชัดเจนแล้วพรรคประชาชนเองก็แสดงตัวชัดเจนแล้วนะครับว่าเราไม่ล่มองค์ประชุมอย่างแน่นอนเราพร้อมที่จะโหวตนะครับไม่ว่าใครจะเห็นพ้องเห็นต่างกับรายงานฉบับนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นวิถีทางของประชาธิปไตยนะครับ เสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยก็ส่งไปที่ครม.เสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยรายงานก็ตกไปนะครับสภาว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นแล้วเราก็พร้อมที่จะอยู่ลงมติร่วมกันทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยอีกสัญญาณหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นสัญญาณที่ถูกส่งมาผ่านการปิดประชุมสภาก่อนกำหนดเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยคือเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าเราจับตาดูกันเมื่อวานนะครับพรบขนส่งทางรางเนี่ยมีอยู่3ร่างนะครับแล้วผมก็คิดว่าได้ยินแว่วๆว่ามีความไม่ลงตัวในการสรุปว่าตกลงแล้วจะให้ร่างใดเป็นร่างหลักระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันเองเช่นเดียวกันนะครับวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าพร้อมลงมติเช่นกันแล้วผมก็มั่นใจและผมก็เชื่อมั่นว่าพรรครัฐบาลทุกพรรคเนี่ยรู้ว่ายังไงวันนี้เนี่ยองค์ประชุมก็ครบและไม่ล่มอย่างแน่นอนแต่การปิดประชุมหนีแบบนี้ก็อาจจะเป็นการที่ไม่อยากให้ ทางสาธารณะเนี่ยได้เห็นภาพความขัดแย้งของพรรคร่วมรัฐบาลกันเองที่อาจจะส่อถึงเสถียรภาพของรัฐบาลที่เริ่มจะงนเงินงอนแง่นนะครับอันนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครั้งที่แล้วที่เราเกิดขึ้นเนี่ยคือช่วงปลายๆของรัฐบาลนะครับที่รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องเริ่มไม่เห็นด้วยกันในหลายๆเรื่องแล้วก็ต้องปิดประชุมแบบนี้หรือว่าองค์ประชุมล่มกันบ่อยครั้งนะครับแล้วก็อย่างที่พี่ต๋อมพูดไปนะครับญัตติด่วนวันนี้ที่เราตกลงกันไว้ก็เป็นเรื่องที่สาธารณะและประชาชนเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากนะครับอย่างไรก็ดีการปิดประชุมวันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่าวันพฤหัสหน้าเราก็ต้องกลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการที่มีสสบางท่านเนี่ยจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตามนะครับว่า จะให้ปิดอภิปรายเลยไม่ให้อภิปรายผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือเราสภาของเราเนี่ยแต่งตั้งกรรมาธิการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสภาไปพิจารณาเรื่องที่เราสนใจแล้วก็ได้ผลการศึกษากลับมาดังนั้นเนี่ยการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราควรจะให้เกียรติกรรมาธิการที่ไปศึกษารายงานฉบับนี้มาเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องและอาจ จะขจัดความเข้าใจผิดที่สสบางท่านเนี่ยอาจจะอภิปรายด้วยความเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะไม่ทราบบริบทของการพูดคุยกันในกรรมาธิการนะครับดังนั้นถ้าจะให้พูดกันแต่สสและไม่ให้กรรมาธิการอธิบายอะไรเลยเนี่ยทางสาธารณะในประชาชนก็อาจจะเข้าใจผิดในบางประเด็นได้ซึ่งเท่าที่ผมฟังเนี่ยสสหลายๆท่านก็อภิปรายโดยที่ไม่ค่อยตรงกับข้อเท็จจริงเช่นกันบางท่านก็อภิปรายเลยไปถึงราวกับว่าวันนี้มันเป็นการพิจารณาการแก้ไขม.112 หรือการพิจารณาพรบนิรโทษกรรมโดยตรงและจะจบมีผลนิรโทษกรรมณวันนี้เลยซึ่งข้อเท็จจริงก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับทางกรรมาธิการก็ได้เปิด option มากมายนะครับเปิด option ไปหลาย option ว่าแต่ละท่านมีความเห็นใดๆบ้างเพื่อให้ครม.นำความเห็นนี้เนี่ยไปเป็นประโยชน์ในการร่างพรบนิรโทษกรรมในอนาคตเพื่อให้สังคมเราเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้งที่รุนแรงที่ผ่านมาในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาไปได้ครับ
แล้วจากการที่ปิดประชุมบ่อยแบบนี้ค่ะ เราจะต้องมีการคุยกับพรรครัฐบาลนอกรอบไหมคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุนี้เกิดขึ้นอีก
จริงๆผมคุยตลอดนะจริงๆนี้เมื่อเช้าเนี่ยผมก็รับรู้ถึงสัญญาณบางอย่างแล้วผมก็พยายามที่จะเจรจานะครับผมก็เข้าใจดีว่าการเจรจาอาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าอำนาจในการปิดประชุมเนี่ยเป็นของประธานสภาโดยแท้นะครับถ้าท่านประธานเปิดไมค์ขึ้นมาแล้วพูดว่าปิดประชุมผมไม่มีทางทำอะไรได้นะครับก็แต่กระบวนการเจรจาก็สำคัญเช่นกันนะครับอันนี้ก็ยอมรับแล้วเราก็พยายามนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าเหตุผลที่ปล่อยให้มีการปิดเนี่ยเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะครับถ้าเป็นเหตุผลที่กังวลว่าจะมีภาพที่ไม่ดีออกสู่สาธารณะเนี่ยบางทีเราก็อาจจะห้ามอะไรไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็อาจจะต้อง กดดันนะครับให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสามารถดำเนินวาระไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ว่าใครจะเห็นแย้งเห็นต่างเห็นพ้องยังไงก็ตามทีเนี่ยมติของสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นไปตามนั้นนะครับเสียงข้างมากว่าอย่างไรก็ว่าไปอย่างนั้นเรายินดีที่จะพร้อมรับมติเสียงข้างมากอยู่แล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ถ้าในสัปดาห์หน้าจะดึงวาระนี้เข้ามาอีก แต่ว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการเสนอญัตติ หรือว่าวาระอื่นๆแทรกเพื่อยื้อเวลาไม่ให้เกิดการลงมติขึ้นถูกไหมฮะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับแต่ก็ต้องชี้แจงว่าอย่างไรเนี่ยวาระนี้เนี่ยก็จะเป็น วาระลำดับแรกของเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วอยู่แล้วนะครับถ้าจะมีอะไรมาแทรกได้เนี่ยก็อาจจะเป็นรายงานของหน่วยงานต่างๆรายงานประจำปีของหน่วยงานต่างๆที่จะต้องเข้ามารายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ เมื่อหมดเรื่องเหล่านั้นเนี่ยวาระนี้ก็ต้องเป็นวาระแรกถ้าจะขยับเนี่ยก็ต้องขอเลื่อนระเบียบวาระหรืออาจจะมีการเสนอยติด่วนด้วยวาจาซึ่งแน่นอนเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็จะจบแล้วนะครับแค่ให้กรรมาธิการเนี่ยชี้แจงในประเด็นต่างๆแล้วก็ลงมติกัน ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ
ตามขั้นตอนเนี่ยวาระประเภทเนี้ยถ้าเกิดไม่ทันพิจารณาในสมัยประชุมเนี่ยจะตกไหมฮะต้องเสนอกลับเข้ามาใหม่หรือว่ายังค้างอยู่
ไม่ตกครับค้างอยู่ครับสมัยประชุมหน้าเปิดมาก็ยังพิจารณาได้ครับ
ครับ
คือเดี๋ยวผมมีนิดนึงแล้วก็ คุณโรมนะครับคือ จริงๆผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะต้องทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้หรือมีการพิจารณา รายงานกรรมาธิการนิรโทษกรรมเนี่ยไม่แล้วเสร็จในสมัยประชุมนี้ นะครับเพราะสุดท้ายมีร่างกฎหมายจ่ออยู่แล้วในสมัยประชุมหน้าแน่นอน เริ่มต้นมาสมัยประชุมหน้าอยู่เป็นร่างกฎหมายฉบับที่6ที่อดีตพรรคก้าวไกลเคยเสนอ นะครับแล้วก็ต้องถูกมาพิจารณาพร้อมกับอีก3ร่างนิรโทษกรรมที่เสนอไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับช้าไปสัปดาห์หนึ่งหรือช้าไปเป็นหลายสัปดาห์หลังจากนี้ จะยิ่งทำให้สิ่งที่รัฐบาลเอง บอกว่าต้องการให้ตกผลึกกันเนี่ย นะครับให้โดยเฉพาะ ฝั่งรัฐบาลตกผลึกเพื่อที่จะมีร่างกฎหมายของรัฐบาลเองเนี่ยยิ่งล่าช้าออกไปอีกมันจะตกผลึกได้ยังไง ถ้าไม่ฟังทั้งหมดที่กรรมาธิการเสนอ และถ้าไม่ฟังว่าเมื่อสังคมนะครับฟังข้อเสนอของกรรมาธิการนะครับซึ่งวันนี้ยังไม่แทบไม่ได้พูดเลย เนาะแล้วสังคมมีความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรอันนั้นแหละจะทำให้รัฐบาลตกผลึก นะครับ ดังนั้นนี่ก็ผมคิดว่า ปัญหาคงเป็นปัญหาการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลที่ต้องรีบแก้ไขไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ก็คงต้องคิดว่าเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ
ครับขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชน ผมคิดว่าคำถามตัวโตๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือตกลงแล้วความชัดเจนของรัฐบาลต่อเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยคืออะไร จะมีทิศทางอย่างไรนะครับ คือเราต้องยอมรับว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับถ้าดูตามรายงานเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีในเรื่องของการนิรโทษกรรม ซึ่ง ก็ไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับแต่ก็เป็นความเห็น ของฝ่ายหนึ่งนะครับที่เห็นว่าก็ควรจะรวมไปถึง112บางฝ่ายก็บอกว่าไม่รวมถึง112ซึ่งไม่เป็นไร แต่มันก็จะมีในส่วนที่เป็นถังที่เห็นว่าควรจะนิรโทษกรรม แล้วมันก็มีข้อสังเกตหลายประการนะครับซึ่งบางประการก็เป็น บางส่วนที่รัฐบาลสามารถทำได้เลย ดังนั้นการที่รายงานฉบับนี้มันล่าช้าออกไป มันก็ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ แน่นอนเราอาจจะพูดได้ว่าการปิด ประชุมนะครับเป็นอำนาจของประธานสภา แต่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการใช้อำนาจนี้เนี่ยมันก็ถูกมองได้ว่าเป็น ในเรื่องของเป็นความเป็นจุดยืนของรัฐบาลหรือไม่ที่ไม่ต้องการให้เรื่องนี้เนี่ยมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอีกจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ อยากจะให้สังคมนะครับตั้งคำถามดังๆต่อรัฐบาล ว่าตกลงแล้วจะเอาอย่างไร รายงานฉบับนี้ผมคิดว่าเราพยายามหาจุดที่มัน พอจะคอมโพรไมซ์พอที่จะคุยกันได้นะครับบางเรื่องที่ไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ ก็เป็นเรื่องของความเห็นของแต่ละคน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนะครับก็จะต้องไปพิจารณา ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราอยากจะได้ความชัดเจนมากที่สุดเนี่ยคือแนวทางของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งที่ผ่านมามันถูกมองว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะถอนฟืนออกจากกองไฟ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ประเทศของเรานะครับกลับมาสู่จุดที่ทุกฝ่ายนะครับปรองดองแล้วหันหน้านะครับมองหน้ามองตาพูดคุยกันได้ แต่คำถามก็คือว่าถ้าบรรยากาศของสภาเป็นแบบนี้ เราจะถอนฟืนออกจากกองไฟได้ยังไง ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ ที่จะทำให้สภาเป็นพื้นที่ของการพูดคุยเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งมิเช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งที่ไม่รู้จบและหาทางออกได้ยิ่งยากมากขึ้นนะครับ
สุดท้ายนิดนึงอยากให้ประเมินครับว่าวันจันทร์เนี่ยครับทางท่านนายกแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลก็จะมีการนัด ทานข้าวแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยหารือกัน คาดว่าจะมีการนำประเด็นเนี้ยวันนี้ครับมาถกกันไหมฮะแล้วก็คาดว่าผลของรัฐบาลเนี่ยจะมีการตกผลึกหรือไม่อย่างไรฮะ
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลด้วยนะครับที่จะต้องหาทางออกเรื่องนี้ให้ได้ อย่างที่พี่ต๋อมกับรังสิมันบอกนะครับกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีผลการศึกษาก่อนที่จะ พิจารณาร่างกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ายิ่งยื้อไปเนี่ยยิ่งเปล่าประโยชน์นะครับ ยิ่งทำให้กรรมาธิการนี้ไม่มีความหมายใดๆเลยดังนั้นเนี่ยพอเวลากฎหมายเข้ามาจริงๆเนี่ยแปลว่าเรายังไม่ได้ผ่านการตกผลึกใดๆเลย ไม่มีรายงานฉบับใดที่ผ่านสภาไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยท่านอาจารย์ชูศักดิ์เองเนี่ยก็อยู่ในครม.นะครับผมคิดว่ามีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้ว ก่อนวันนี้ผมก็เชื่อว่ามีการพูดคุยและครม.ก็รับทราบว่า ร่างรายงานฉบับนี้เนี่ยจะเข้าสภาอยู่แล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมคิดว่าก็จำเป็นที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องไปหาทางออกนะครับว่าความเห็นต่าง ในพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยจะจัดการอย่างไรนะครับและถึงจะเห็นต่างกันอย่างไร ผมคิดว่าก็เหมือนเดิมครับลงมติครับ ก็เห็นต่างกันได้ผมก็เชื่อว่าทุกพรรคการเมืองเองไม่ว่าจะร่วมรัฐบาลหรือร่วมพรรคร่วมฝ่ายค้านกันเองในบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ต้องเห็นตรงกันก็ได้ แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไรก็ไปตามนั้น ขอบคุณครับ
ครับ